วันนี้อยู่กับ Benz A Class รถยุโรปราคาญี่ปุ่น กับสิ่งที่คุณเป็นเจ้าของได้ชมกัน สวัสดีคุณผู้ชมครับอยู่กับสอศักดาก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ อยู่ที่งานมอเตอร์โชว์อุบล สองพันยี่สิบ ที่เซ็นทรัลพลาซ่าสาขาอุบล วันนี้ก็แน่นอนละรถที่เราเอามารีวิวเอามาขายในงานก็หลากหลายนะครับมันจะเป็นรถของญี่ปุ่นเองของยุโรปเองของอเมริกาเองก็มาหลายค่ายด้วยกัน แต่วันนี้นะผมเอา ค่ายดาวสามแฉกนะครับมารีวิวให้ฟังที่ผมจูหัวไปเลยครับรถ ยุโรปเนี่ยสเปคยุโรป A-Class เนี่ยนะครับเอามาขายในราคารถญี่ปุ่นวันนี้ เอาไปก่อนเลยกันสำหรับ Mercedes-Benz เอ หนึ่งแปดศูนย์ นะแต่ง เอ เอ็ม จี แต่ง เอ เอ็ม จี นะราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาไม่ว้าวไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับราคาพอๆกับรถเก๋งญี่ปุ่นทั่วไปเลยนะครับแต่นี่คือเบนซ์นะครับนี่คือดาวสามแฉกนะครับต้องมาดูกันว่าสำหรับ A-Class ตัวนี้มีดีมีจุดขายที่ตรงไหนบ้างนอกจากราคาที่สุดเร้าใจนะ confirm สภาพกันก่อนในเรื่องของรถหรูหลายคนตกใจว่าเอาเบนซ์มาขายเนี่ยสภาพมันดีเปล่านะครับ รถโมเดลตัวนี้คือโมเดลปี สองพันสิบสาม ก็คือปี ห้าหก ปีไทยนะตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับ หนึ่งจุดหก ก็เป็นเครื่องเล็กแต่ว่าแน่นอนรถสเปคยุโรปคือ พวกแรงแรงม้าเนี่ยเป็นเครื่อง พันหกร้อย ก็จริงแต่แรงม้าก็ให้มาสูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับตัวนี้ นะขออนุญาต confirm สภาพให้ก่อน สำหรับรถ ที่เอามารีวิวทุกคันเนี่ยรถมือสองก็คือวัดกันที่ ต่อให้สเปคมันจะดีขนาดไหนถ้ารถมันไม่สวยไม่เดิมมันก็ขายไม่ได้นะครับ แน่นอนรถที่ นำมารีวิวที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ก็คือ confirm สภาพให้ดูก่อนว่ารถสวยเดิมจริงสวยจริงๆนะครับ confirm ให้ดูก่อนนี่ผมถ่ายตอนค่ำและตอนหัวค่ำที่ห้างเซ็นทรัลที่ลานเซ็นทรัลเลยนะครับ confirm ให้ดูก่อน รถเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสีขาวสีขาวมุกและน็อตไม่เคยขยับเลย นั่น น็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะเม็ดอาร์ค mark จุดทุกอย่างที่ เดิมมาจากศูนย์เบนซ์เนี่ยคือเดิมทุกเดิมทุกชิ้นนะครับ เนี่ย ไม่รู้ว่าชัดน่าจะชัดเจนนะเพราะว่าเราเปิด <laughs> เปิดไฟฉายให้ด้วยนะครับ อันนี้คือเดิมๆนะครับ เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับตัวนี้บล็อก หนึ่งจุดหก หนึ่งห้าเก้าห้านะผมจำไม่ผิดนะซีซีหนึ่งห้าเก้าห้า หนึ่งร้อยยี่สิบสองแรงม้า กับราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะแล้วก็ให้ดูก่อนหลายคนอาจจะไม่คุ้นหูคุ้นตาถ้าเป็น เอ หนึ่งแปดศูนย์ เนี่ยรุ่นธรรมดาเนี่ยนะครับ มันจะเป็นกิวหน้าแบบสองเส้นนะกิวหน้าเนี่ยอันนี้เป็น diamond grille อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าชุดแต่งตัวนี้ต้องมี สองสามหมื่น นะชุดแต่งของ diamond grille ที่เป็นตัวของ เอ เอ็ม จี อันนี้เอามาแต่งเพิ่มนะเจ้าของเดิมเป็นคนที่รักรถมากนะครับนะ ดูแลถือว่าดูแลดีแล้วก็แต่งถึงอ่ะพูดง่ายๆเฉพาะ Diamond Grille ตัวเนี้ย ก็ ซื้อมอเตอร์ไซค์ได้คันหนึ่งอ่ะนะครับ <laughs> ต้องบอกงั้นเลยนะ ซื้อมอเตอร์ไซค์ สภาพดีๆถ้าได้คันหนึ่งเลยแล้วก็ล้อเนี่ย ถ้าเป็น เอ เอ็ม จี ตัวเดิมจะเป็นแม็กห้าก้านใช่ไหมตัวนี้ไม่ใช่เป็นแม็กติดรถอ่ะมันจะเป็นแม็กห้าก้านนี่คือเป็นแม็กชุดแต่ง เอ เอ็ม จี ได้เหมือนกันยางเพิ่งเปลี่ยนมา ยางใหม่สี่เส้นเพิ่งเปลี่ยนมาใครได้ไปกับราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผมบอกเลยว่า นี่นี่แค่ดูข้างหน้านะ สำหรับ A Class เอ หนึ่งแปดศูนย์ ตัวนี้คุ้มมาก คุ้มมากแล้วรถสวยประวัติดีมากนะครับประวัติดีมาก นะเจ้าของเดิมก็เป็นเจ้าของที่ดูแลธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์มือสองเหมือนกันนะทำทำธุรกิจรถยนต์มือสองเหมือนกันฉะนั้นเรื่องการดูแลรถนี่หายห่วง มาดูภายใน คือต้องบอกว่าแต่งถึงอ่ะแต่งถึง เจ้าของเดิมแต่งถึงใช่ไหมชุดแต่งภายในต่างๆเนี่ยนะครับเป็นของ เอ เอ็ม จี ทั้งหมดเลย นอกจากกิวหน้าภายในแล้วต้องตัวเบาะเนี่ยต้องบอกว่าใหม่มาก สภาพดีมาก รถปีสิบสามปีห้าหกใช่ไหมรถกี่ปีเจ็ดปี รถเจ็ดปีสภาพภายในเนี่ยแทบว่าไม่มีริ้วรอยเลยนะคาร์บอน Kevlar ใช่ไหมตกแต่งมา คือแต่งแบบเนี่ยสไตล์พวกนี้เป็นของเป็นของตัวท็อปหมดเลย นะแต่งมาน่าจะโอ้ผมว่าน่าจะ น่าจะหลายแสนอยู่นะทั้งชุดล้อทั้งกิวหน้า diamond ทั้งภายใน นะแล้วตัวพวงมาลัยเนี่ยก็คือ ยังใหม่เลยนะยังใหม่มากอันนี้ผมถ่ายตอนกลางคืนให้เห็นแบบ ปกติคือสไตล์ของรถยุโรปคือมันจะเป็นเน้นโทนโครเมียมนะเน้นโทนโครเมียมว่าจะเป็นเบนซ์หรือ บี เอ็ม ก็แล้วแต่แล้วก็คันนี้ เลขไมล์ รถเจ็ดปี รถเบนซ์เนี่ยอายุเจ็ดปี ใช้ไปกี่กิโลนะครับเสียบกุญแจให้ดูแล้วหนึ่งแสนเลขสวยนะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าห้านะครับหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าแสนเอ็ด วิ่งไปแสนเอ็ด นะวิ่งปีละประมาณเท่าไหร่หมื่นกิโลนะ หมื่นกิโลแล้วสภาพแบบนี้ผมบอกเลยว่า โอ้ยากหายากเลยนะวิ่งไปปีละประมาณสักหมื่นห้าพันกิโล แล้วแต่งมาให้เรียบร้อยจบเรียบร้อย คือไปขับเพลินๆเนี่ยดูไม่ออกเลยว่าเป็นรุ่นธรรมดา นะครับ ถ้าสำหรับคนที่มองหารถยุโรปนะรถยุโรปคันเล็กๆนะครับ Benz A Class คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนตอบโจทย์สำหรับคนที่ หารถสไตล์แบบ ห้าประตูแฮชแบ็กนะครับถ้าเป็นรถภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกรถห้าประตูเนี่ยคือคันนี้เหมาะมากนะสำหรับ เอ หนึ่งแปดศูนย์ ตัวนี้แล้วก็สภาพ confirm ให้ เดิมๆน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเดิมจากโรงงานทุกชิ้นยางใหม่สี่เส้นแม็ก เอ เอ็ม จี ภายใน เอ เอ็ม จี กิวหน้า diamond grille เนี่ยของ เอ เอ็ม จี ทั้งหมดเลยแต่งมาให้เรียบร้อยหมดแบบนี้นะครับกับราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผมต้องบอกว่าราคาตอนเปิดตัวถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนที่ผมดูข้อมูลมาเนี่ยตอนปีห้าหก สองพันสิบสอง สองพันสิบสามเนี่ยตัวนี้เปิดตัวมาสองล้าน สองล้านเอ็ด สองล้านเก้าหมื่นประมาณนั้นทุกวันนี้เหลือไม่ถึงครึ่ง ทุกวันนี้เหลือไม่ถึงครึ่งผ่านมา หกเจ็ด ปีราคา เอางี้ตามปีแล้วกันรถเจ็ดปีก็เหลือ เจ็ดแสนกว่าบาทอะเอาง่ายๆนะครับ คือคุ้มมากแล้วก็มาดูข้างหลังกันหน่อยนิดนึงนะครับดูหลังนิดนึง นะ ในส่วนในส่วนของตัวด้านหลังอาจจะมืดนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรผมอยากจะให้รีวิวให้ชมนะครับ confirm ให้ดูก่อน มาดูมาถ่ายดูที่เนี่ยหลายคนจะบอกว่ารถที่ผมเอามาถ่ายรีวิวให้ดูเนี่ยผมรถมือสองทุกคันผมจะเน้นที่ความเดิม เพราะสุดท้ายก็คือวัดกันว่ารถสวยเดิมจริงๆก็คือดูไล่ดูเลยนะครับพวกเม็ดองเม็ดอาร์คตะคงตะเข็บต่างๆน็อตต่างๆเนี่ยคือถ้ามันไม่ขยับเนี่ยยังไงก็ขายได้ แล้วก็เป็นรถเบนซ์ราคา เจ็ดแสนกว่าบาทเนี่ย ต้องมาแล้วแหละใครอยากได้ใครอยากได้หาอยู่นะครับ ซื้อใช้เองก็ดีนะครับซื้อให้ลูกให้หลานหรือใครอยากซื้อให้ เป็นของขวัญนะครับเป็นของขวัญในช่วงปีใหม่ถือว่าก็ตอบโจทย์เลยนะตอบโจทย์ ตอบโจทย์สำหรับคนที่มองหารถเบนซ์รถยุโรปราคาญี่ปุ่น คันนี้ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเอาไปขับหล่อๆไปขับสวยๆเก๋ๆอย่างเดียวเลยก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์ subscribe และกดแชร์ช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์ช่อง YouTube ที่จะรีวิวรถมือสองทุกเกรดทุกคุณภาพมีให้เลือกทุกรถจบทุกเงื่อนไขและผมเองสอศักดาจะมา confirm ให้ทุกคันนะครับสำหรับรถหรูคันนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเน้นไปหมดแล้วทั้งในเรื่องของจุดขายแต่งอะไรมาบ้างไม่เท่าไหร่นะครับรถปีอะไรราคาครบหมดวันนี้ก็ต้องขอบคุณ ในช่วงของงานมอเตอร์โชว์นี้เท่านั้นนะครับ นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปก่อนหน้านี้ก็คือราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้านะแต่มอเตอร์โชว์ลดไปคันละสี่ห้าหมื่นอย่างที่เห็นทุกๆคันไม่ใช่ว่าคันนี้คันเดียวนะครับก็ถึง ยี่สิบหก ตุลาคมนี้เท่านั้นกับ Benz เอ หนึ่งแปดศูนย์ ปี สองพันสิบสาม เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ